ในแต่ละปีคุณผู้ชมคงเคยได้ยินการฝึกคอบร้าโกลด์ซึ่งเป็นการฝึกร่วมและฝึกผสมทางทหารระหว่างประเทศจุดประสงค์ก็เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชาติต่างๆนะคะอย่างเช่นการฝึกคอบร้าโกลด์ 2015 ในประเทศไทยก็ปิดฉากไปเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่วันนี้มีการจัดการฝึกร่วมรูปแบบใหม่ระหว่างทหารกับอาสาสมัครกีฬาบีบีกันจากทั่วประเทศค่ะใช้หลักสูตรการรบทางทหารมาประยุกต์รวมกับกีฬาบีบีกันโดยใช้ยุทโธปกรณ์จริงจากกองทัพเรือและควบคุมการฝึกโดยเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษซึ่งถือว่านี่เป็นการฝึกร่วมรูปแบบใหม่ครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนคุณสายชนวัฒนุชามีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
การยกพลขึ้นบกจากรถสะเทินน้ำสะเทินบกหรือรถ AAV เป็นภารกิจแรกที่อาสาสมัครกลุ่มบีบีกันจากทั่วประเทศกว่า 150 คนที่เข้าร่วมโครงการฝึกยุทธจรสีตอนตามรอยคอบร้าโก 2015 ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูฝ่ายตรงข้ามเพื่อตีฝ่าไปให้ถึงฐานปฏิบัติการที่อยู่หลังแนวรบอีกชั้นหนึ่ง จากฐานจุดที่ 1 เมื่อกองกำลังร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครบีบีกันผ่านมาได้ก็จะพบกับฐานปฏิบัติการจุดที่ 2 ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตรจากจุดนี้กองกำลังร่วมจะแบ่งเป็น2สายเพื่อโอบล้อมจากนั้นจะจู่โจมเข้ายึดฐานปฏิบัติการของศัตรูตามที่วางแผนไว้ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกปฏิบัติการยุทธจรสีซึ่งเป็นการฝึกร่วมรูปแบบใหม่ที่ผู้เข้าฝึกจะมีทั้งทหารและประชาชนร่วมกันโดยใช้รูปแบบวางแผนเสมือนการรบจริงหรือแผนการฝึกแบบคอบร้าโกที่มีขั้นตอนการยกพลขึ้นบกและเข้าปะทะกับฝ่ายตรงข้ามซึ่งทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษรีคอนจากกองทัพเรือเป็นหัวหน้าชุดและผู้ควบคุมการฝึกทั้งหมด การฝึกยุทธจรสีครั้งนี้ยังรวบรวมยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือมาแสดงแสนยานุภาพทั้งรถ AAV จากกองพันสะเทินน้ำสะเทินบกหรือรถหุ้มเกราะเฟิร์สวินจากหน่วยงานเอกชนเพื่อทำให้การฝึกครั้งนี้มีความสมจริงมากที่สุดโดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพเรือและประชาชนรวมถึงสร้างทักษะเพื่อนำไปปรับใช้ในกีฬาบีบีกัน นักกีฬาบีบีกันกลุ่มนี้ที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดทั้งสมุทรปราการสมุทรสาครปทุมธานีและกรุงเทพยอมรับว่าการฝึกร่วมลักษณะนี้ถือเป็นสิ่งแปลกใหม่ในวงการบีบีกันเพราะนอกจากจะได้สัมผัสกับอุปกรณ์ที่ใช้งานจริงแล้วยังได้เรียนรู้วิธีการสู้รบแบบทหารด้วย
เหมือนยุทธวิธีอ่ะ ที่เราเล่นกันแบบนั้นคือเราเหมือนสั่งการกันเองแล้วก็ ไปกันแบบบางทีไปเจอกลุ่มมันจะไม่มีระบบพอมาแบบนี้มันเหมือนกับมีที่ทหารคอยเซตให้ส่วนหนึ่งมันจะเป็นการลุกรบแบบเป็นระบบของทหารจริงๆเงี้ยฮะมันได้ feel อีกแบบหนึ่งครับผม
ไม่ต่างจากสมาชิกบีบีกันกลุ่มนี้ที่เชื่อว่าโครงการฝึกยุทธจรสีที่เกิดขึ้นนอกจากจะได้ความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆแล้วยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทหารและประชาชนให้ดียิ่งขึ้นซึ่งหากในอนาคตมีโครงการลักษณะนี้อย่างต่อเนื่องตนเองและกลุ่มก็พร้อมจะเข้าร่วมอย่างแน่นอน
นึกไม่ถึงว่าจะวางแผนกันได้แบบ จริงจังอะครับจริงจังแล้วมันทำให้ได้บรรยากาศได้บางทีแล้วก็ได้ความรู้ในสิ่งที่ ที่ประชาชนเข้าถึงไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับ
ขณะที่ผู้จัดโครงการระบุว่าการฝึกร่วมกันอย่างที่เห็นถือเป็นรูปแบบใหม่และยังไม่เคยเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนที่ผ่านมาสมาชิกที่เข้าร่วมฝึกก็ให้ความสนใจตั้งแต่เริ่มเปิดโครงการเมื่อหลายเดือนก่อนรวมถึงภาคเอกชนที่เป็นเจ้าของรถหุ้มเกราะที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทยก็ให้ความสนใจเข้าร่วมในโครงการนี้ด้วยโดยหลังจากนี้อาจมีการพิจารณาจัดโครงการลักษณะนี้อย่างต่อเนื่องอีกครั้ง
คือปกติทหารจะมีการฝึกรบร่วมประจำปี ฝึกรบของเขาอยู่แล้วคอบบ้าโกฝึกอะไรฝึกย่อยฝึกอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเอาเอกชนเข้ามาร่วมเป็นครั้งแรกก็คือเป็นอาสาสมัครบีบีกันจากทั่วประเทศ มาร่วมรบกับทหารมีรบพิเศษ recon นำ ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนครับ
คือสิ่งที่เราปกติเราทำมาตลอดนะครับคือการวิ่งทดสอบสมรรถนะของรถนะครับแต่เราไม่มีโอกาสได้มาเห็นการใช้งานจริงๆอย่างอันเนี้ยเราได้ BB gun ก็เหมือนการ simulation การฝ่ายรุกฝ่ายรับนะครับของเราเนี่ยถ้าไม่อยู่ใน role ของในการยุทธวิธีแล้วเนี่ยตัวรถสามารถทำอะไรได้บ้างอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางบริษัทได้เพิ่มขึ้นมาวันนี้ครับ
โครงการนี้นอกจากสร้างทักษะความรู้ใหม่ๆและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพและประชาชนแล้วรายได้ทั้งหมดยังนำไปจัดสร้างเป็นซุ้มประตูทางเข้ากองพลนาวิกโยธินในค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วย สายชนวัชนุชาข่าวสามมิติรายงาน